ผืนป่าอันกว้างขวางเปรียบเสมือนดินแดนอันพิศวงที่น้อยคนนักในยุคปัจจุบันจะเลือกเข้าไปสัมผัสทำให้อะไรๆในป่าก็ดูจะบิดเบี้ยวแปลกตาชาวเมืองไปเสียหมดตั้งแต่ภูมิประเทศ อากาศ พืชพันธุ์ จนไปถึงสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่ที่ดูจะมีรูปร่างหน้าตาสีสันขนาดตัวและพฤติกรรมความเป็นอยู่ที่พิสดารไปกว่าที่เราคุ้นเคยกันมาในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสิบอันดับมดป่านาทึงที่ผมชอบที่สุดกันก็ในสิบอันดับนี้จะมีมดที่รูปร่างแปลกตา สีสันแปลกประหลาด ขนาดตัวที่ดูผิดธรรมชาติจนไปถึงพฤติกรรมที่พิสดารแค่ไหนก็ติดตามดูกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel มอมดอยู่กับผมมดมอมดเช่นเคยสำหรับมดป่าสุดแปลกที่ผมนำมาจัดอันดับในวันนี้ก็จะเป็นการจัดจากมดที่ผมเคยได้เจอมาเวลาเข้าไปเดินสำรวจในป่าตามความชอบของผมล้วนๆเลยนะครับก่อนจะเริ่มคลิปถ้าใครเป็นสายมดเหมือนกันก็ลองคอมเมนต์ top สาม อันดับของมดที่ชอบมาแชร์กันไว้หน่อยนะครับพอจบคลิปเราจะได้มาดูกันว่ามีมดตัวไหนที่เราชอบตรงกันบ้าง อันดับที่สิบมดหนามเคียวใหญ่ สำหรับมดตัวแรกใน list ของเราผมก็อยากจะเริ่มด้วยมดที่ถ้าพูดถึงตัวที่มีรูปร่างแปลกสีสันสวยงามและอยู่ในประเทศไทยคนในแวดวงมดหลายๆคนก็คงจะต้องพูดถึงมดตัวนี้โดยสันฐานที่มีหนามแหลมงอกออกมาจากอกโดยเฉพาะตรงส่วนเอวที่มีหนามคู่ยาวโค้งขู่ชูชันราวกับเขาของสัตว์ป่าในเทพนิยายผสานกับสีแดงสลับดำทำให้ความน่าตื่นตาของมดหนามเคียวใหญ่นั้นยากจะหาใครมาเปรียบผมมักจะพบพวกมันเดินเป็นแถวยาวหากินไปมาตามเถาวัลย์และเจอตามพื้นบ้างประปรายสำหรับพฤติกรรมการทำรังที่ผมพบพวกมดดูจะนำวัสดุต่างๆมาใช้ทำรังโดยผมเดาเล่นๆว่าพวกมันอาจจะใช้ใยจากตัวอ่อนของพวกมันเองในการติดวัสดุต่างๆเหล่านี้เข้าด้วยกันเป็นใยแบบเดียวกันกับที่มดแดงใช้ติดใบไม้เข้าด้วยกันเวลาสร้างรังรังของมดหนามเคียวใหญ่จะอยู่ตามกิ่งไม้หรือลำต้นของต้นไม้สูงจากพื้นดินเล็กน้อยอย่างรังนี้ผมก็เจออยู่บนงามไม้ของต้นไม้ที่ล้มลงมาพาดผ่านทางก็ถือว่าผมโชคดีมากๆเลยและถึงรูปร่างและพฤติกรรมของมดหนามเคียวใหญ่จะดูน่าสนใจแต่ก็ด้วยความที่มันนั้นไม่ได้หายากขนาดนั้นถ้าเราหาตามป่าที่ถูกต้องการพบเจอพวกมันก็ไม่ใช่เรื่องลำบากอะไรโดยความที่หาดูได้ไม่ยากและเป็นที่รู้จักค่อนข้างมากผมก็เลยให้มันอยู่แค่อันดับสิบนะครับถ้าจะพูดเรื่องความหายากเนี่ยตอนแรกผมก็ลังเลว่าจะเอาญาติในสกุลเดียวกันของมันอย่างมดหนามเคียวเล็กที่ถึงหน้าตาของพวกมันนั้นจะดูคล้ายกันมากต่างกันก็แค่เรื่องของขนาดตัวนิดหน่อยแต่ความหายากของมดหนามเคียวเล็กจะมากกว่าเยอะเลยทั้งชีวิตผมเคยเจอพวกมันแค่ครั้งเดียวในป่าที่ค่อนข้างสมบูรณ์ในจังหวัดนราธิวาสแต่ก็นั่นแหละครับโดยความที่มดหนามเคียวใหญ่ดูจะตัวโตอลังการและเป็นที่รู้จักมากกว่ามันก็เลยได้อันดับที่สิบไปครองนะครับ อันดับที่เก้า มดยักษ์ปักษ์ใต้ สำหรับมดในอันดับที่เก้าของเราก็เป็นมดอีกชนิดที่เป็นที่รู้จักกันอย่างดี เผลอๆน่าจะมีคนรู้จักเยอะกว่ามดหนามเคียวใหญ่ด้วยซ้ำ เพราะมดยักษ์ปักษ์ใต้คือมดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในไทยและติดอันดับ top ๆของโลกเลย โดยเหตุผลที่ผมพามันมาอยู่ในอันดับที่เก้าก็เนื่องด้วยความใหญ่ของมันล้วนๆเลยนะครับ เพราะขนาดตัวของมันถือว่ามีความมหึมามากๆ มองไกลๆหลายคนอาจจะไม่ได้คิดว่ามันเป็นมด แต่คิดว่ามันคือด้วงหรือแมลงชนิดอื่นด้วยซ้ำ เรียกได้ว่าความใหญ่ของมันเนี่ยนำหน้ามดชนิดอื่นๆไปไกลเลย แต่จะว่าผมจัดให้มันอยู่ที่ลำดับเก้าเพราะขนาดตัวของมันเพียงอย่างเดียวก็อาจจะดูเป็นการด้อยค่ามันเกินไปหน่อย เพราะความจริงแล้วเบื้องหลังขนาดตัวอันมหึมาก็ยังมีความหมายและคุณค่าที่ซ่อนอยู่ เนื่องจากตัวที่ใหญ่ทำให้มันต้องการแหล่งอาศัยที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์ นี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เราจะสามารถพบเจอพวกมันได้แค่ในป่าดิบชื้นที่ชุ่มฉ่ำของภาคใต้เท่านั้น มดยักษ์ปักษ์ใต้จึงถือเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่เราสามารถใช้เป็นดัชนีบ่งชี้ได้ว่าผืนป่านั้นๆมีความอุดมสมบูรณ์อยู่มากแค่ไหน เพราะถ้าสมดุลอันเปราะบางของธรรมชาติเริ่มเปลี่ยนไป หนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่จะหายไปก็คือมดยักษ์ปักษ์ใต้พวกนี้เอง ก็ถือว่าถึงแม้พวกมันจะมีขนาดตัวที่ใหญ่ยักษ์แต่ก็เทียบไม่ได้เลยกับบทบาทที่ยิ่งใหญ่เกินตัวขึ้นไปอีกของพวกมันนะครับ อันดับที่แปด Army Ant หรือมดกองทัพ สำหรับอันดับที่แปดอาจจะเรียกว่าผมขี้โกงนิดนึงก็ได้นะครับเพราะผมไม่ได้เลือกมาเป็นมดชนิดใดชนิดหนึ่งแต่ผมเลือกมาเป็นกลุ่มของมดที่มีชื่อเรียกว่ามดกองทัพหรือ Army Ant โดยในประเทศไทยของเรามดในกลุ่มนี้จะมีอยู่สองสกุลด้วยกันคือมดเสี้ยนดินและมดทหารซึ่งถ้าเทียบกันแล้วโอกาสเจอมดเสี้ยนดินจะน้อยกว่าเพราะส่วนใหญ่พวกมันจะใช้ชีวิตอยู่ใต้ดินนะครับความเจ๋งที่ทำให้มดกลุ่มนี้อยู่ที่อันดับแปดก็เนื่องมาจากวิถีชีวิตที่น่าสนใจมีความเป็นอยู่แบบกองทัพเร่ร่อนไม่ทำรังถาวรโดยพวกมดจะพากันเกี่ยวแขนขาจนกลายเป็นลูกบอลมดที่ภายในจะเป็นที่อยู่ชั่วคราวของราชินีและตัวอ่อนในขณะที่มดอีกส่วนหนึ่งที่รับหน้าที่หาอาหารจะใช้วิธีเดินขบวนเป็นกองทัพกวาดล้างอาหารทั้งหมดที่พวกมันพอจะหาได้แถมบ่อยครั้งที่เรามักจะเห็นพวกมันเข้าโจมตีมดอาณาจักรอื่นด้วยก็โดยวิถีชีวิตที่ดูลึกลับและมีเสน่ห์แบบนี้เอง Army Ant ก็เลยได้ที่แปดไปครองนะครับแต่ความจริงถ้าพูดถึงเรื่องการยกขบวนเดินไปมาในป่าแล้วนอกจากมดกองทัพก็จะมีขบวนของปลวกซึ่งเป็นเสมือนขั้วตรงข้ามของพวกมดที่ก็ดูน่าตื่นเต้นไม่แพ้กันขบวนของพวกมันจะมีลักษณะต่างกันไปตามแต่ชนิดแต่หลักๆคือจะมีปลวกงานที่เดินลำเลียงเสบียงอยู่ตรงกลางในขณะที่มีปลวกทหารคอยยืนเฝ้าระวังภัยให้ด้านนอกและด้วยความที่ขบวนของพวกมันก็มีความยิ่งใหญ่ไม่แพ้มดกองทัพบางครั้งการปะทะจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งก็จะเป็นในช่วงนาทีวิกฤตแบบนี้นะครับที่เราจะได้เห็นกลยุทธ์การศึกที่พิสดารและน่าทึ่งของปลวกบางชนิดเช่นการพ่นสารพิษออกมาจากส่วนยาวแหลมที่ยื่นออกมาจากหัวราวกับการยิงปืนหรือปลวกบางชนิดเวลาเจอมดพวกมันก็จะหันก้นและพ่นสารพิษเข้าใส่ก็ถือว่านอกจากภาพจำของปลวกทหารหัวโตๆกรำยาวๆแล้วโลกของปลวกก็ยังมีอาวุธที่ล้ำหน้าไปกว่านั้นอยู่เยอะเลยนะครับ อันดับที่เจ็ด มดไอชื่นแดงหรือมดไอชื่นปักใต้ มดชนิดนี้นี่พูดได้แทบจะเต็มปากเลยนะครับว่าผมให้มันอยู่ที่อันดับเจ็ดจากความหายากของมันเป็นส่วนใหญ่เพราะก็อย่างที่เห็นเลยว่ารูปร่างหน้าตาของมันก็ดูจะเหมือนเหมือนกับมดไอชื่นธรรมดาที่เราพบเจอได้ทั่วไปเลยซึ่งตัวธรรมดานี่ผมเลี้ยงอยู่ด้วยนะครับถือเป็นมดอีกชนิดที่เลี้ยงแล้วดูได้เพลินมากๆมีพฤติกรรมที่ชัดเจนน่ามองตามรวมถึงยังมีการจัดระเบียบภายในรังที่เห็นได้ชัดเจนอีกด้วยดูผ่านๆมดไอชื่นแดงจะต่างกับมดไอชื่นธรรมดาก็แค่ตรงที่สีตัวของพวกมันนั้นเป็นสีแดงก็เท่านั้นแต่เท่านั้นก็มากเกินพอแล้วนะครับสำหรับผมเพราะในไทยมดไอชื่นจะมีแค่สองชนิดหลักๆเท่านั้นมีชนิดที่เจอง่ายคือมดไอชื่นธรรมดาที่มีสีดำทั้งตัวสามารถพบเจอได้ทั่วไปจนหลายคนรวมถึงผมด้วยก็คงคุ้นเคยกับพวกมันที่มีตัวสีดำเป็นอย่างดีพอวันหนึ่งได้มารู้จักกับมดไอชื่นที่มีตัวสีแดงแบบนี้มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกพิเศษกับเจ้ามดไอชื่นปักใต้พวกนี้มากๆและก็ตามชื่อเลยคือพวกมันจะมีถิ่นอาศัยที่เฉพาะเจาะจงมากๆจะอาศัยอยู่แค่ในผืนป่าดิบชื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางภาคใต้เท่านั้นโดยความจริงจะพูดถึงมดที่มีถิ่นที่อยู่ที่เฉพาะเจาะจงก็ยังมีมดอีกหลายชนิดที่เข้าคุณสมบัตินี้อย่างเช่นมดเต่าปักใต้ซึ่งก็เป็นมดอีกชนิดที่พบได้แค่ในป่าดิบชื้นที่สมบูรณ์ทางภาคใต้เช่นกันแต่ส่วนตัวผมมองว่ามดไอชื่นแดงนั้นดูเท่ตรงสเปคผมมากกว่าผมก็เลยเลือกพวกมันอยู่ที่อันดับที่เจ็ดนะครับ อันดับที่หก มดต้นไม้สิรินธร สำหรับอันดับที่หกก็จะเป็นมดอีกตัวหนึ่งที่ผมเลือกมาด้วยความที่ถิ่นอาศัยของพวกมันนั้นมีความเฉพาะเจาะจงทำให้หาดูตัวได้ยากแต่สำหรับมดต้นไม้สิรินธรจะต่างจากมดไอชื่นแดงตรงที่ที่อยู่อันเฉพาะเจาะจงนั้นไม่ได้ถูกกำหนดด้วยภูมิภาคเป็นตัวหลักแต่จะถูกกำหนดด้วยชนิดของต้นไม้เพราะพวกมันมีพฤติกรรมทำรังอยู่ภายในลำต้นของไม้ลักษณะเถาเพียงแค่ชนิดเดียวเท่านั้นคือต้นห่อสะพายควายคือการที่เราจะได้เห็นหน้าตาของเจ้ามดพวกนี้แบบนี้ก็มีทางเดียวคือเราต้องตัดและผ่าเถาวัลย์ออกมาดูเท่านั้นนะครับข้อมูลเรื่องพฤติกรรมของพวกมันก็เลยถือว่าลึกลับและมีน้อยมากๆเรารู้เพียงแค่ว่าพวกมันน่าจะอาศัยกิน fruit body หรือเม็ดสีเหลืองที่อัดแน่นไปด้วยสารอาหารที่ต้นไม้สร้างขึ้นมารวมกับการกินน้ำหวานจากเพลี้ยที่พวกมดนำมาเลี้ยงให้อยู่อาศัยภายในแกนกลางของต้นไม้ด้วยนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของมดที่มีพฤติกรรมการทำรังและพึ่งพาสิ่งแวดล้อมแบบเฉพาะเจาะจงมากๆนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งของมดที่มีถิ่นอาศัยจำเพาะนอกจากมดต้นไม้สิรินธรก็จะมีมดตารางชนิดใหม่ตัวนี้ที่เป็นมดธรรมเราจะสามารถพบพวกมันได้แค่ในส่วน dark zone ซึ่งเป็นส่วนลึกที่มืดสนิทเท่านั้นทำให้ร่างกายของมันจะมีสีที่ซีดกับหนวดและคอที่ยืดยาวกว่าเพื่อนร่วมสกุลตัวอื่นๆที่อยู่นอกถ้ำแต่ถ้าถามว่าทำไมผมไม่เลือกให้เจ้ามดชนิดใหม่ของโลกพวกนี้ให้อยู่ในอันดับที่หกแทนมดต้นไม้สิรินธรคำตอบก็คือสำหรับผมพวกมันดูจะหน้าตาธรรมดาไปหน่อยนะครับยังไม่ได้ดูแตกต่างจากมดตะลานที่เราเห็นได้ทั่วไปสักเท่าไหร่อย่างสู้มดต้นไม้สิรินธรที่อย่างน้อยมดทหารของมันก็สามารถใช้หัวแบนๆมาปิดรูเข้าออกรังเวลาโดนศัตรูบุกรุกได้แถมหน้าตาของมดราชินีที่มีอายุมากแล้วของมดต้นไม้สิรินธรก็จะมีส่วนท้องที่ขยายใหญ่เหมือนกับราชินีปลวกดูสวยงามแปลกตาสุดๆแบบนี้เลยก็ถ้าไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองแบบนี้ก็คงยากที่ใครจะเชื่อ ว่าในเถาวัลย์ธรรมดาที่พาดไปมาตามป่าข้างทาง จะมีอาณาจักรของมดนับพันกับมารดาที่หน้าตาราวกับหลุดมาจากหนังไซไฟแอบใช้ชีวิตอย่างลึกลับกันอยู่แบบนี้นะครับ อันดับที่ห้า มดก้นห้อยไม่ทราบชนิด สำหรับมดตัวนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจชนิดของมัน จะรู้ก็เพียงแค่ว่ามันน่าจะเป็นมดในสกุลมดก้นห้อย ซึ่งโดยปกติมดก้นห้อยนั้นมีหลากหลายชนิด ถ้าใครเป็นสายเดินป่า ก็อาจจะเคยได้มีโอกาสเห็นมดในสกุลก้นห้อย พากันไปเกาะรวมกันเป็นกลุ่มใหญ่อยู่ตามยอดไม้อ่อน ซึ่งเอาจริงๆ เท่าที่ผมเคยได้ฟังข้อมูลจากหลายแหล่งมา ผมก็ยังไม่แน่ใจในสาเหตุแท้จริงที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมนี้เหมือนกันนะครับ บางก็คิดว่าพวกมันกำลังพากันขึ้นมารุมเลี้ยงเพลี้ยเพื่อเก็บเอาน้ำหวาน บางก็ว่าต้นอ่อนพืชสร้างสารล่อพวกมดมาเพื่อให้ช่วยปกป้องยอดอ่อนจากสัตว์อื่น หรือบางแหล่งข้อมูลก็บอกว่านี่เป็นพฤติกรรมแปลกๆที่เกิดขึ้นจากสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างเอลนิโยกับลานิญาก็ไม่ว่าสาเหตุจะเป็นอะไร แต่พฤติกรรมการเกาะกันเป็นกลุ่มแบบนี้ก็ถือเป็น signature ของมดในสกุลมดก้นห้อยเลย โดยมดก้นห้อยไม่ทราบชนิดที่อยู่ในอันดับที่ห้าของเราก็ดูจะมีพฤติกรรมคล้ายๆแบบนี้ด้วยเช่นกัน แต่ความพิเศษที่ทำให้มันนั้นโดดเด่นขึ้นมาจากเพื่อนร่วมสกุลตัวอื่นๆก็คือรูปร่างและสีสันที่โดดเด่นก็อย่างที่เห็นเลยว่ามดก้นห้อยโดยทั่วไปก็ดูจะมีหน้าตานุ่มนิ่ม basic ไม่ได้มีจุดเด่นอะไรให้เห็นชัด แต่กับเจ้ามดก้นห้อยตัวนี้ตามตัวของมันจะมีหนามแหลมแทงขึ้นมาให้เห็นชัดอยู่หลายคู่ ถือว่าชวนแปลกตาต่างไปจากเพื่อนร่วมสกุลตัวอื่นอยู่ค่อนข้างมาก แถมสีตัวก็ไม่ได้เป็นสีเดียว หรือแบ่งเป็นตัวสีหนึ่งก้นสีหนึ่งดูน่าเบื่อ แต่จะเป็นสีแดงดำผสมปะปนละเลงกันไป ช่วยเพิ่มมิติและความสวยงามได้เป็นอย่างดี โดยมดตัวนี้ผมเข้าใจว่าหาได้ยากมากๆนะครับ ผมบังเอิญเจอพวกมันในป่าแห่งหนึ่ง โดยการที่ผมเผลอไปเดินเตะรังของพวกมันเข้าโดยบังเอิญ เราก็เลยได้เห็นพวกมดและตัวอ่อนที่แตกรังกันออกมาแบบนี้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือในช่วงที่พวกมดแตกรังกันอยู่นี้ ได้มีแมลงวันกลุ่มหนึ่งพากันหาโอกาสเข้ามาขโมยตัวอ่อนของมดไปกินอยู่เรื่อยๆเลย หลายคนก็อาจจะคิดว่าแมลงวันนั้นจะกินแต่ซากเพียงอย่างเดียว แต่ในความเป็นจริง โดยเฉพาะในป่า แมลงวันหลายชนิดก็มีบทบาทเป็นผู้ล่าเหมือนกัน นี่ก็คงนับเป็นเรื่องแปลกๆอีกเรื่องหนึ่งในผืนป่าที่กว้างขวางนะครับ อันดับที่สี่ มดตาโปน สำหรับอันดับที่สี่ เหตุผลที่ผมชอบมดชนิดนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องของแหล่งที่อยู่ พฤติกรรม หรือความหายากอะไรนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้หาดูง่ายก็ตาม แต่สิ่งที่โดนใจผมที่สุดก็จะเป็นหน้าตาของมดตาโปนที่มีความแปลกประหลาด มีตากลมโตที่โปนเด่นออกมาจากกระโหลก แถมยังมีไฮไลท์เป็นกรามที่เหยียดยาวออกมาข้างหน้า และง้างออกได้เกินกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา กรามของมันถูกวิวัฒนาการไม่ให้สามารถงับลงมาได้ด้วยแรงและความเร็วที่น่าตกตะลึง เอาไว้จับพวกแมลงตัวเล็กๆหลบหนีได้ว่องไว อย่างเช่นพวก springtail โดยเฉพาะ ราวกับมีฉมวกที่ถูกออกแบบมาอย่างเฉพาะเจาะจงสำหรับมดชนิดอื่นที่มีวิวัฒนาการคล้ายกันนี้ เท่าที่ผมนึกออกก็จะมีพวกมดฟองน้ำที่เป็นมดขนาดจิ๋วและน่าจะยังชีพด้วยการล่าแมลงขนาดเล็กมากๆเช่นกัน ดูได้จากลักษณะของกรามที่ยื่นยาว และดูจะง้างออกมาได้มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเหมือนกัน แต่เหตุผลที่มดฟองน้ำไม่ติดในอันดับมดที่ผมชอบ ก็เพราะว่ามันตัวเล็กเกินไปหน่อย นอกจากกลุ่มของมดตาโปนและมดฟองน้ำที่กรามได้ถูกพัฒนาให้กลายเป็นอาวุธเฉพาะทางแล้ว มดอีกกลุ่มหนึ่งที่มีพัฒนาการของกรามน่าตื่นตาพอกัน แต่ยังดูจะไม่สุดโต่งเท่า ยังดูจะสามารถใช้ล่าสัตว์ได้หลากหลาย ก็จะมีกลุ่มของมดกระโดดที่มีมดกระโดดบ้าน ตัวสีดำๆที่เราสามารถพบเจอได้ค่อนข้างง่าย กับมดกระโดดป่าที่ก็จะมีขนาดตัวรูปร่างและสีสันที่แตกต่างกันออกไป แต่จุดที่เหมือนกันก็คือขากรรไกรที่อ้าออกได้กว้างจนเป็นเส้นตรง และสามารถงับลงมาได้แรงมากๆ จนดีดตัวผู้มดให้กระเด็นไปด้านหลังได้ ซึ่งนี่ก็เป็นที่มาของชื่อมดกระโดดของพวกมันนะครับ และถ้าพูดถึงเรื่องการมีกรามยาวและกระโดดได้ เราก็คงจะไม่พูดถึงมดอีกชนิดหนึ่งไม่ได้ นั่นก็คือมดเขี้ยวงงที่มีกรามโค้งงอยาวออกมาราวกับงาช้าง มีตากลมโตน่าค้นหา แถมยังสามารถกระโดดไปมาได้ โดยเฉพาะเวลากระโจนเข้าตะครุบตัวเหยื่อ การกระโดดของมดเขี้ยวงงนั้นต่างจากมดกระโดด คือมันจะไม่ได้กระโดดด้วยแรงดีดจากการงับกราม แต่จะเป็นการกระโดดที่ดูเหมือนจะมาจากกล้ามเนื้อขาของมันเองเลย ทำให้พวกมันสามารถใช้การกระโจนได้ในสถานการณ์ที่หลากหลายกว่า ก็นับเป็นมดอีกกลุ่มหนึ่งเลยที่น่าสนใจมากๆ แต่ถึงอย่างนั้นเหตุผลที่ผมไม่เลือกให้มดกระโดดหรือมดเขี้ยวงงให้ติดอยู่ในอันดับที่สี่นี้ ก็เพราะว่าพวกมันดูค่อนข้างจะหาง่าย มีมาให้เห็นในตลาดเรื่อยๆ จนผมคิดว่าความน่าตื่นตาของพวกมันก็อาจจะไม่ได้มากมายขนาดนั้นสำหรับใครหลายๆคนนะครับ อันดับที่สาม มดโล่ปักษ์ใต้ และในที่สุดเราก็เดินทางมาถึง top three มดป่าสุดแปลกที่ผมชอบที่สุดกันแล้วนะครับสำหรับอันดับสามตัวนี้ผมก็จะชอบมันจากรูปร่างที่แปลกตามากๆแถมพวกมันยังหาตัวดูได้ยากอีกด้วยจากมดโล่ทุกชนิดในไทยมดโล่ปักษ์ใต้จะมีขนาดตัวที่ใหญ่ที่สุดและจะอาศัยอยู่ในป่าทางภาคใต้เท่านั้นโดยลักษณะทางกายภาพที่พามันมาอยู่อันดับที่สามได้นั้นนอกจากจะเป็นเรื่องสันฐานโดยรวมที่ดูแปลกตาแล้วก็จะเป็นหนามแหลมสี่แฉกที่มีความหนาและค่อนข้างใหญ่ที่ชี้ออกไปสี่ทิศราวกับมีใครมาวางดาวกระจายไว้ตรงอกของมันซึ่งลักษณะหนามแบบนี้ส่วนใหญ่เราจะพบและคุ้นตาในกลุ่มของมดในสกุลมดหนามที่ขึ้นชื่อเรื่องการมีหนามแหลมตกแต่งอยู่ตามร่างกายอยู่แล้วแต่ถึงจะเป็นมดจากสกุลมดหนามหนามแหลมของพวกมันก็ยังดูเล็กบางและอลังการน้อยลงไปมากเมื่อเทียบกับหนามแหลมสี่แฉกรูปดาวกระจายที่มดโล่ปักษ์ใต้แบกไว้บนหลังอยู่ตลอดเวลาด้วยความหายากและรูปร่างของหนามที่เป็นเอกลักษณ์นี่เองก็เลยพามดโล่ปักษ์ใต้ของเราขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สามเลยนะครับ อันดับที่สอง มดแมงมุมขาเหลือง สำหรับรองแชมป์ของเราก็จะเป็นมดอีกชนิดหนึ่งที่มีความลึกลับทางด้านพฤติกรรมและแหล่งอาศัยที่แน่ชัดของพวกมัน แต่สาเหตุที่ผมชอบมดชนิดนี้ก็จะเป็นเรื่องของรูปร่างที่แปลกตาและความหาดูได้ยากจนแทบจะเรียกได้ว่าลึกลับเลย นี่ก็คือมดแมงมุมที่คาดว่าน่าจะเป็นมดแมงมุมขาเหลือง ความแปลกของมันเริ่มตั้งแต่กายวิภาคโดยรวมที่ทั้งส่วนหัว อก และก้นดูจะมีความกลมมนไปมากกว่ามดทั่วไปจนดูรวมๆแล้วอาจจะเรียกได้ว่ามันดูเป็นมดที่มีความน่ารักชนิดหนึ่งเลย ทั่วลำตัวของมันถูกปกคลุมด้วยขนอุยๆสีขาว เมื่อรวมกับตัวกลมๆแล้ว หน้าตาของมันก็ดูจะมีความตะมุตะมิน่ารักอารมณ์เดียวกันกับหมีแพนด้า จนยากที่จะเชื่อว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในป่าลึกได้ และลักษณะทั้งหมดที่ถูกกล่าวมาก็ถูกทำให้ดูสวยงามและมีอะไรมากขึ้นอีก ด้วยขาทั้งหกข้างที่เป็นสีเหลืองตัดกับลำตัวสีเทา นับเป็นผลงานศิลปะชิ้นเอกของธรรมชาติอย่างแท้จริงสำหรับมดแมงมุมตัวนี้ผมก็จะพบมันกำลังเอาหนวดสะกิดขอให้สัตว์ที่น่าจะอยู่ในจำพวกเพลี้ยปล่อยน้ำเลี้ยงหวานๆออกมาให้มันกินอยู่ ซึ่งพฤติกรรมการเลี้ยงเพลี้ยบนต้นไม้แบบนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่หาดูได้ในมดหลายๆชนิดเลย แต่จะมีมดอยู่ชนิดหนึ่งที่วิธีเลี้ยงเพลี้ยของมันดูจะแปลกไปจากมดชนิดอื่นๆนี่ก็คือมดหัวละไม้ท้ายใหญ่เป็นมดที่ทำรังอยู่ใต้ดินและดูจะมีน้ำเลี้ยงหวานๆจากเพลี้ยเป็นอาหารหลักเหมือนกันพวกมันชอบกินน้ำเลี้ยงจนถึงขนาดพาเพลี้ยไปอาศัยอยู่ในรังใต้ดินกับพวกมันด้วยแต่เดี๋ยวก่อนถ้าไปอยู่ใต้ดินที่ไม่มีต้นไม้และพวกเพลี้ยจะดูดกินอาหารจากไหนนั่นก็คงเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะฉุกคิดขึ้นมาได้ซึ่งคำตอบก็คือพวกมดจะเลี้ยงเพลี้ยไว้ตามรากไม้ที่อยู่ใต้ดินปล่อยให้พวกเพลี้ยคอยดูดกินน้ำเลี้ยงโดยตรงออกมาจากรากไม้เลยนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งวิธีการเลี้ยงปศุสัตว์ของพวกมดที่ปลอดภัยจากสัตว์ผู้ล่าและฉลาดมากๆเลยนะครับ อันดับที่หนึ่ง มดเล็บหวีเขียวคราม และในที่สุดเราก็มาถึงมดป่าอันดับหนึ่งที่ผมชื่นชอบที่สุดนะครับ โดยเจ้ามดตัวนี้เนี่ยได้ตำแหน่งแชมป์ด้วยจากทั้งเรื่องหน้าตา วิถีชีวิต และพฤติกรรมสุดแปลกของพวกมัน โดยปัจจัยทั้งหมดนี้จึงเป็นคอมโบสุดโหดที่ส่งพวกมันขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่งได้มดเล็บหวีเขียวครามก็ตามชื่อของพวกมันเลย คือทางด้านรูปลักษณ์ลักษณะเด่นของพวกมันก็คือตัวที่มีประกายสีเขียวคราม ซึ่งจะยิ่งเห็นได้ชัดเจนขึ้นเมื่อมีแสงแดดส่องลงมา ครั้งแรกที่ผมได้เห็นขบวนเดินหากินของพวกมันตอนเด็ก ผมจำได้ว่าผมประทับใจและตื่นเต้นมากๆ กับสีสันที่ผมไม่คิดฝันมาก่อน ว่าจะได้พบบนตัวของมด แถวเดินหาอาหารของพวกมันดูราวกับเม็ดอัญมณีสีเขียวประกาย ที่ถูกเทให้ไหลกลิ้งเกลื่อนกลาดออกมาเป็นแถวยาวกลางป่าใหญ่ เป็นภาพที่ไม่ว่าผมจะพยายามถ่ายด้วยกล้องจากมุมไหนก็ไม่สามารถถ่ายทอดความรู้สึกประทับใจที่เห็นด้วยตาตัวเองได้ ในด้านพฤติกรรมของพวกมันก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กัน เพราะมดเล็บหวีนับเป็นมดที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับมดในกลุ่ม Army Ant แต่กองทัพของพวกมันจะไม่ได้มีจำนวนมหาศาลเทียบเท่ามดที่เป็นมดในกลุ่มมดกองทัพจริงๆ พวกมันมีพฤติกรรมออกเดินทัพหาอาหาร อพยพย้ายถิ่นฐานอยู่เรื่อยๆ ไม่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่ง และจากที่ผมแอบส่องดูภายในซอกหลืบที่พวกมดอาศัยเป็นพื้นที่ตั้งแคมป์ชั่วคราวแล้ว พวกมันก็ดูจะมีพฤติกรรมเกาะกันเป็นก้อนกลมคล้ายลูกบอลมด ใช้มดเป็นๆที่มีชีวิตเป็นกำแพงป้องกันราชินีและตัวอ่อนที่อยู่ภายในเหมือนกับมดในกลุ่ม Army Ant เลย ดูแปลกแบบสุดๆ แต่พฤติกรรมที่ทำให้ผมประทับใจจนต้องยกตำแหน่งอันดับหนึ่งให้กับมดเล็บหวีเขียวคราม ก็จะเป็นพฤติกรรมการล่าเหยื่อของพวกมัน มดเล็บหวีเขียวครามจะสนใจล่าเฉพาะสัตว์ในกลุ่มกิ้งกือเท่านั้น โดยเมื่อหน่วยสำรวจพบเหยื่อ มันจะส่งสัญญาณกลิ่น เรียกแรงให้ขบวนทัพที่เดินตามมาวิ่งเข้าโจมตีเหยื่ออย่างรวดเร็ว นี่เป็นฉากที่อลังการมากๆ หากได้เห็นด้วยตาตนเอง แต่สิ่งที่อลังการยิ่งกว่า และเป็นสิ่งที่ยากจะเชื่อว่าพวกมดจะทำ ก็คือเทคนิคในการช่วยกันแบกร่างขนาดใหญ่ของกิ้งกือกลับรังพวกมดจะต่อตัวกันยาวเป็นเส้นเชือก ช่วยกันจับตรึง และดึงร่างของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายกลับไปกินในรัง นี่เป็นภาพที่หากไม่เห็นด้วยตาเนื้อ ก็คงยากที่จะเข้าใจว่าความยิ่งใหญ่ มหัศจรรย์ และน่าเหลือเชื่อของเจ้ามดสีเขียวครามพวกนี้นั้น มันอลังการมากมายขนาดไหน ด้วยทั้งสีสัน พฤติกรรม และวิถีชีวิตที่โดดเด่นจนยากจะหาใครมาเทียบเคียงได้แบบนี้ ผู้ที่ได้รับตำแหน่งมดป่าอันดับหนึ่งในใจของผมไป ก็เลยไม่ใช่ใครอื่น นอกจากมดเล็บหวีเขียวครามพวกนี้นะครับ สำหรับ list top สิบ มดป่าในครั้งนี้ก็จะเห็นได้เลยนะครับ ว่ามันมีข้อจำกัดและความคิดเห็นส่วนตัวของผมอยู่มากเลยเพราะมดที่นำมาจัดอันดับจะเป็นเพียงแค่มดที่ผมเคยเจอและได้เก็บภาพเอาไว้ แถมการทำ list นี้ออกมาก็ทำโดยผมแค่คนเดียวไม่ได้ถามใคร ถ้าใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไง หรือมีมดชนิดที่ชื่นชอบแตกต่างไปจากคลิปนี้ยังไง ก็คอมเมนต์มาแชร์กันไว้หน่อยนะครับ และท้ายที่สุดนี้ผมขอแสดงจุดยืนว่าแท้จริงแล้ว ผมเชื่อว่ามดทุกชนิดนั้นมีเอกลักษณ์ ความสวยงาม และเรื่องราวของตัวมันเองไม่ได้มีมดชนิดไหนอยู่อันดับสูงหรือต่ำกว่ามดชนิดใดเลย การจัดอันดับนี้เป็นการจัดจากความชอบส่วนตัวของผมก็เท่านั้น ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าไม่มากก็น้อย ทุกคนจะได้รับความบันเทิง ได้รู้จักและรู้สึกได้เข้าใกล้กับธรรมชาติอันน่าพิศวง ซึ่งอยู่รอบตัวของเรามากขึ้นนะครับ และถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ